าน ถ้าท่านได้ยินลูกอยู่นะ ขอให้ลูกได้ผ่านคันนี้ด้วยนะ ลูกเสนอสุดตัวสุดพลังสุดใจเลยท่าน ดีทุกอย่างเลยคันนี้ ถ้าท่านได้ยินจริงๆ ขอให้ท่านอนุมัติด้วยนะท่าน ท่านคันนี้เลยท่าน ขอให้ผ่านเถอะ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยท่านที่ลูกค้าอยากได้ ความสะดวกสบายคันนี้ครบครัน ถ้าลูกค้าไม่เอาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ทั้งไฟใหญ่ ๆ แบบนี้นะท่านนะ และทั้งแบบถุงลมแบบนี้นะ นั่งแล้วสบายมากเลยท่าน ไปถึงที่ถึงที่หมาย คนขับไม่เมื่อย อยากให้ลูกค้าลองจริง ๆ เลยท่าน และอีกอย่างหนึ่งนะท่านนะ ไม่ต้องไปเสียการเปิดกระจกยุ่งยากเลยท่านดู ออโต้ทั้งนั้น ท่านออโต้ทั้งนั้นนะท่านกราบงามๆเลยนะท่านนะ ท่านดูเลยนะ ห้องโดยสารกว้างใหญ่มากเลยท่าน สบายมากเลยท่าน ท่านความสะดวกสบายอีกอันหนึ่งแอร์แบ็กแอร์แบ็กคนขับ เจ้าของรถไม่ต้องกลัว ลูกค้าไม่ต้องกลัว มีถุงลมนิรภัยให้ด้วยท่าน ท่านดูนี่นะ สว่างจนแสบตาท่าน ขับกลางคืนนะ ท่านไม่ต้องกลัว สว่างยันลู่ลมเลย นี่เลยท่าน เอฟ อาร์ อาร์ Euro ไฟว์ Max กว้างใหญ่สบายมาก